การลอบสังหารทางการเมืองความรุนแรงที่ไม่เคยสิ้นสุดในสหรัฐอเมริกาการลอบสังหารชาลีเคิร์กนักเคลื่อนไหวฝ่ายอนุรักษ์นิยมเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ทำให้เราได้เห็นถึงความรุนแรงที่ไม่เคยสิ้นสุดในสหรัฐอเมริกาไทเลอร์โรบินสันวัย ยี่สิบสอง ปีถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมและสมาชิกครอบครัวของผู้ต้องหารายนี้ระบุว่าโรบินสันมีบทบาททางการเมืองมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้แต่สิ่งที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามคือว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่และเราจะสามารถหยุดความรุนแรงนี้ได้อย่างไร บี บี ซี มีพาย้อนดูเหตุการณ์ลอบสังหารทางการเมืองที่โด่งดังในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเพื่อหาคำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้อับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ถูกลอบสังหารโดยเขาถูกชายชื่อจอห์นวิลบูธยิงเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ขณะที่ชมการแสดงละครร่วมกับภรรยาในกรุงวอชิงตันดีซีลินคอล์นเสียชีวิตในเช้าวันถัดมาวันที่ สิบห้า เมษายนมีการบันทึกแรงจูงใจในการสังหารว่าเกิดขึ้นเพราะเขาสนับสนุนสิทธิของคนผิวดำไม่กี่วันหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พบว่านายบูธถูกยิงเสียชีวิตในรัฐเวอร์จิเนียเจมส์กาฟิลประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบ ของสหรัฐเป็นประธานาธิบดีคนที่สองที่ถูกลอบสังหารเขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีได้เพียงไม่กี่เดือนก่อนถูกยิงขณะเดินผ่านสถานีรถไฟในกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด โดยชายชื่อชาวกีโต้แพทย์ไม่สามารถหากระสุนในร่างกายของเขาได้ทำให้กาฟิลเสียชีวิตในเดือนกันยายนปีเดียวกันมีบันทึกระบุว่ากีโตมีอาการป่วยทางจิตอย่างไรก็ดีศาลตัดสินว่ากีโตมีความผิดและเจ้าหน้าที่ดำเนินการประหารชีวิตเขาในเดือนมิถุนายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง วิลเลียมแมคคินลีย์ ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบห้า ของสหรัฐถูกยิงระหว่างการเดินสายปราศัยในเมืองบัฟฟาโลรัฐนิวยอร์กเมื่อวันที่ หก กันยายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง และเสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมาจากภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากบาดแผลกระสุนผู้ก่อเหตุคือเลออนโชกอสนักอนาธิปไตยซึ่งต่อมาถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกประหารชีวิตในเดือนตุลาคมปีเดียวกันจอห์น เอฟ เคนเนดีประธานาธิบดีคนที่ สามสิบห้า ของสหรัฐถูกยิงเสียชีวิตในเมืองดัลลัสเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ขณะขบวนรถของประธานาธิบดีแล่นผ่านใจกลางเมืองปรากฏว่าเขาถูกยิงโดยมือปืนที่ใช้อาวุธปืนไรเฟิลกำลังสูง งอเจ้าหน้าที่นำตัวประธานาธิบดีส่งโรงพยาบาลทันทีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมลีฮาวีออสวอนอดีตนาวิกโยธินได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุแต่แล้วสองวันหลังจากนั้นขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวออสวอนออกจากสถานีตำรวจเพื่อไปยังเรือนจำประจำเขตเขาก็ถูกแจ็ครูบีเจ้าของไนท์คลับในเมืองดัลลัสยิงเสียชีวิตโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีวุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตเป็นวุฒิสมาชิกจากรัฐนิวยอร์กและเป็นน้องชายของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีซึ่งถูกลอบสังหารเมื่อห้าปีก่อนหน้าเขาถูกยิง เสียชีวิตหลังจากที่เขากล่าวสุนทรพจน์ฉลองชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นของรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปดที่โรงแรมแห่งหนึ่งในนครลอสแอนเจลิสผู้ก่อเหตุคือเซอร์ฮานซึ่งถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนาและได้รับโทษประหารชีวิตก่อนถูกลดเหลือจำคุกตลอดชีวิตปัจจุบันเซอร์ฮานยังคงถูกคุมขังและเคยมีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวล่าสุดในปีคศสองพันยี่สิบสามแต่คำร้องดังกล่าวถูกปฏิเสธมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ผู้นำขบวนการเรียกร้องสิทธิพลเมืองของคนผิวดำถูกยิงเสียชีวิตในเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ขณะเตรียมนำขบวนคนงานเก็บขยะเดินประท้วงเรียกร้องค่าจ้างและสภาพการทำงานที่เป็นธรรมเขาถูกยิงขณะมีอายุ สามสิบเก้า ปีระหว่างยืนอยู่บนระเบียงโรงแรมโดยมือปืนซุ่มยิงชื่อเจมส์เออร์เรที่เป็นผู้สนับสนุนแนวคิดว่าคนขาวเหนือกว่าคนดำในเวลาต่อมาดรคิงก็เสียชีวิตในโรงพยาบาลก่อนหน้านี้เขาเคยรอดชีวิตจากความพยายามลอบสังหารหลายครั้งรวมถึงเหตุระเบิดบ้านในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก มัลคอม เอ็กซ์ นักเคลื่อนไหวผู้ทรงอิทธิพลด้านการสนับสนุนบทบาทคนผิวดำถูกยิงเสียชีวิตในห้องบอลรูมแห่งหนึ่งในนครนิวยอร์กต่อหน้าครอบครัวของเขาเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ขณะมีอายุ สามสิบเก้า ปีเขาเคยเป็นโฆษกคนสำคัญของกลุ่ม Nation of Islam ซึ่งสนับสนุนแนวคิดแบ่งแยกคนผิวดำออกจากสังคมอเมริกันแต่ภายหลังแนวคิดของเขาเริ่มมีความเป็นกลางมากขึ้นผู้ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีนี้ได้แก่มูฮัมหมัดอาซิด คาลิลอิสลามและโทมัสฮาแกนโดยทั้งหมดถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิตต่อมาอาซิดและอิสลามได้รับการยกเลิกคำตัดสินในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดเมื่อไม่นานนี้มีเหตุลอบสังหารนักการเมืองเกิดขึ้นในรัฐมินนิโซตาโดยเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน คศสองพันยี่สิบห้า สมาชิกสภานิติบัญญัติระดับรัฐของพรรคเดโมแครตสองคนถูกยิง เสียชีวิตภายในบ้านพักเหตุดังกล่าวถูกระบุว่ามีแรงจูงใจทางการเมืองในเหตุการณ์นี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐรายแรกที่